ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำเส้นทางท่องเที่ยวจากตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางไปสู่ป่าสนวัดจันท์ จุดกางเต็นท์ทิวป่าสน ที่ได้รับขนานนามว่ากว้างใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พาไปเดินช้อปปิ้งที่คลองแม่ข่าบรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่น แวะซื้อของฝากที่กาดจริงใจ ช้อปปิ้งดูของแฮนด์เมด พบกับวิวธรรมชาติเขียวขจีชุ่มฉ่ำในหน้าฝน โดยที่เรามีจุดมุ่งหมายในการเดินทางในทริปนี้ก็คือ road trip สะเมิง กัลยา ปาย เส้นทาง unseen ที่รับรองว่าสวยงามเขียวสดชื่นแน่นอนค่ะหน้าฝนนี้ใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหน ตามพวกเรามาเที่ยวกันได้ กับทริปสะเมิงกัลยาณิวัฒนา สามวันสองคืน ป่าสนวัดจันทร์แต่ก่อนจะไปขึ้นเขาเข้าป่า เราจะพามาเช็คอินที่คลองแม่ข่าที่เขาว่ากันว่าจะได้ feel และบรรยากาศเหมือนคลองโอโตรุประเทศญี่ปุ่น และสาเหตุที่นี่เนี่ยที่มีความคล้ายคลึงคลองโอโตรุก็น่าจะเป็นเพราะว่าที่นี่เขามีก่ออิฐบล็อกวางเรียงตัวอย่างสวยงาม ตัดสลับกับร้านค้าร้านขายเครื่องดื่มร้านอาหาร ก็จะเป็นแนวกับแกล้มนะคะ ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งที่แตกต่างกันออกไป มองแล้วสวยงาม น่าเข้าไปช้อปปิ้งทุกร้านจริงๆเลยสำหรับใครที่เป็นสายชอบถ่ายรูป แนะนำว่ามาที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าแต่ละจุดแต่ละมุมเนี่ยสวยงามมากๆ
เราพาทุกคนมาถึงเจียงใหม่เจ้า ตอนนี้นะคะเราแวะมาเดินเที่ยวยามเย็นกันที่คลองแม่ข่า อยู่ตรงไหนอะพริ้งขึ้นแมปไว้ให้ ที่คลองแม่ข่านะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกถนนคนเดินดีไหมสไตล์แบบเจแปนริมคลองน้ำสาธารณะที่สวยงามมากๆค่ะ อยากให้มาเที่ยวกันนะ
ที่นี่เขาเปิดให้เที่ยวชมได้ทั้งวันเลยนะคะ แต่ถ้าทางที่ดีเนี่ยแนะนำว่าให้มาหลังสี่โมงเย็นค่ะ เพราะว่าจะได้แดดร่มลมตกบรรยากาศดีๆ ไม่ร้อนค่ะ เดินเล่นถ่ายรูปจนหนำใจแล้วก็ได้เวลาเช็คอินเข้าที่พักค่ะ วันนี้เรามาพักกันที่โรงแรมโคโค่โฮเทล ทำเลดีอยู่ตรงถนนนิมมาน เราจองมาในราคาคืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นอนได้สามคนค่ะ เป็นเตียงเดี่ยว นอนสบายมากๆที่นี่อยู่ตรงถนนนิมมานเลยค่ะ ใครที่ยังพอมีแรงก็สามารถออกไปเดินเล่นช้อปปิ้งหาของกินได้ เดินทางมาเหน็ดเหนื่อยทั้งวัน คืนนี้ก็ขอนอนสบายๆหน่อยแล้วกันนะ
ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ตลาดจริงใจ หรือว่าจริงใจมาร์เก็ตหรือ เจ เจ Market ณ เมืองเชียงใหม่เจ้า ที่นี่ดีอ่ะ ที่จอดรถฟรี แต่ว่าลานจอดเขาจะไม่ใหญ่มากนะ อยู่ตรงข้ามกับตลาดเลยนู่นเห็นไหม นี่ที่จอดรถ จอดรถที่ลานเสร็จนะ แล้วก็เดินข้ามทางม้าลาย ตึ๊ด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  แล้วก็เข้ามาที่ตลาดได้เลย ที่นี่ไม่เสียค่าเข้าค่ะ เรามาเพื่อละลายซับ ไปเริ่มจากเสื้อผ้าก่อนดีกว่า <laughs> เราเห็นเสื้อผ้าแล้ว โอ้ยเสื้อผ้ามีแบบตลอดสองข้างทางเลยเยอะมากเลย แบบเป็น prop เยอะมากเลย วันนี้นะคะ เรามากันในวันหยุดพิเศษนั่นก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ เป็นวันหยุดยาว ที่ตลาดเขาก็เลยจะเปิดให้เป็นในกรณีพิเศษค่ะ จริงๆที่นี่นะคะ ส่วนที่เป็นกาดจริงใจอ่ะ เขาจะเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์ตอนเช้านะ เพื่อนอย่ามาเย็นอย่ามาสายนะ ตอนเย็นเขาก็จะมีจัดงานอีเวนต์กันบ้างนะคะ แต่แนะนำว่าถ้าใครอยากจะมาช้อปปิ้งตลาดแบบเราให้มาตอนเช้า แล้วก็ที่สำคัญก็คือตรงส่วนนี้นะคะ จะเป็นส่วนของเซ็นทรัลเขาก็จะมีบางโซนที่เขาเปิดทุกวันด้วย มีอะไรไปดูกันเร็ว
กาดจริงใจ เราว่านะเป็นแหล่งรวมงานแฮนด์เมดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่แล้วแหละ ที่นี่เขามีเวิร์กช็อปแล้วก็มีงาน paint น่ารักน่ารักมากมายเลยค่ะ เราว่าที่นี่จะต้องเป็นที่ที่สาวๆ ปลื้มและชอบมากๆแน่ๆ จะมาเดินเล่นก็สวย หรือจะมาซื้อของฝากเป็นที่ระลึกที่นี่เขามีของให้ช้อปปิ้งได้อย่างจุใจกันเลยค่ะ ที่นี่มีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ของกินต่างๆมากมาย เพื่อนๆอย่าลืมนำถุงผ้าติดมาด้วยนะ
วันนี้เรามาผิดหวังเลย ตลาดปิด อุตส่าห์ศึกษามาแล้วนะ แต่เข้าใจว่าโซนที่เป็นโซนท็อปโซนเซ็นทรัลนะคะ คือเขาเปิด เปิดทุกวัน เขาก็จะมีของ handmade อย่างที่เห็นนะคะ หรือว่าจะมาถ่ายรูปก็คือเปิดทุกวัน แต่ว่าโซนที่เป็นตลาดเขาปิดอะ จริงๆเขาจะมีร้านเปิดเต็มเลยนะ น่าจะเป็นวันเสาร์อะค่ะทุกคน เฮ้ยเสียใจจัง ซึ่งมันอยู่ติดกันเลยค่ะ อยู่ติดกับโซนที่เป็นโซนห้างเลยนะ แต่แค่ว่า เออเขาเปิดตอนเช้าวันเสาร์อาทิตย์ เรามากันวันศุกร์ที่ยี่สิบแปด ก็เลย กินแห้วแทน <laughs>
ออกเดินทางกันต่อค่ะ วันนี้เรามีเป้าหมายเดินทางด้วยรถยนต์ มุ่งหน้าไปยังป่าสนวัดจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา การขับรถในวันนี้เนี่ย ถ้าไม่แวะพักเลยก็จะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ระยะทางกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรค่ะ เนื่องจากเรายังพอมีเวลาเราก็เลยแวะพักกินมื้อเที่ยงกันที่อำเภอสะเมิง ชื่อร้าน หลองข้าวสะเมิง เป็นแนวแนวอาหารพื้นเมือง กับบรรยากาศวิวสวยๆ เป็นนาข้าวเขียวขจีกินไปชมวิวไป สวยงามมากๆ กินกันมาอิ่มๆก็หาที่เดินเล่นเพื่อย่อยอาหารกันซะหน่อยค่ะ สำหรับใครที่มาสะเมิงแนะนำว่าไม่ควรพลาดที่นี่เลยค่ะ แค่ตรงทางเข้าก็ตื่นเต้นแล้ว
ตอนนี้เรากำลัง บุกป่าฝ่าเขา ปีนเขาไป อึ๊บ
อันนี้ได้
มีไฟ นี่เดินแค่นิดเดียวก็ถึง นึกว่าเดินไกล <laughs> ตรงนี้เองเหรอ โอ้ ข้างในเป็นยังไงไปดูกัน
อ่าห้องนี้เราจะเรียกว่าหินย้อยสีดำนะครับเนาะเนื่องจากจะมีอ่ากระบวนการทางเคมีนะครับเนาะในชั้นของหินนะครับเนาะ คาร์บอนไซด์กับน้ำแล้วก็ไหลออกมา
พี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานของที่นี่น่ารักมากๆค่ะ อธิบายความเป็นมายิ่งทำให้น่าตื่นเต้นเข้าไปอีก ทางเดินภายในถ้ำที่นี่ก็ไม่ได้ลึกแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะคะ เป็นระยะทางสั้นๆประมาณ ห้าร้อย เมตร เดินแป๊บเดียวก็ครบแล้วค่ะ ใครที่อยากถ่ายรูปในถ้ำออกมาสวยๆแบบเราแนะนำว่าให้พกไฟฉายสีส้มๆดวงเล็กๆติดมาด้วยนะ
และนี่นะคะก็คือถ้ำหลวงแม่สาบอุทยานแห่งชาติขุนขาน อยู่ในเขตของจังหวัดเจียงใหม่ค่ะอำเภอสะเมิงนะใครที่เดินทางมาในรูทของเส้นทางสะเมิงปายในลูปนี้ก็สามารถแวะเที่ยวได้ค่ะเพราะว่าอยู่ไม่ลึกไม่ไกลติดริมถนนใหญ่ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีค่าบริการค่าเข้าอุทยานเป็นหน่วยของอุทยานแห่งชาติค่าเข้าคนละสามสิบบาทแล้วก็ค่ารถยนต์คันละสามสิบบาทวันนี้เราโชคดีมากๆค่ะมาไม่เสียค่าเข้าเพราะว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม แล้วก็จะมีแค่ค่าบริการของหมวก เนี่ยค่ะเป็นหมวก หมวกนิรภัยเผื่อแบบหัวกันโขกกระแทกนะคะแล้วก็มีไฟฉายสองอย่างนี้ยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ น่ามาเที่ยวนะ ใครที่ผ่านมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็ แวะขึ้นมาเที่ยวถ้ำได้ นี่
ออกมาจากถ้ำหลวงแม่สาบ เราเดินทางกันต่อมาด้วยถนน หนึ่งสามสี่เก้า ถนนเส้นนี้เดินทางง่ายค่ะ เป็นลาดยางคอนกรีตตลอดทุกเส้นทาง จากถ้ำหลวงแม่สาบมาเนี่ย ก็ใช้เวลาขับรถยาวพอสมควรเลยค่ะ แต่วิวข้างทางสวยงามมากๆเลย ที่สำคัญมีจุดให้เราเช็คอิน เป็นจุดชมวิวเหยียบเมคา เป็นทางผ่านค่ะ อยู่ติดริมถนนเลย วิวสวยงามอลังการมากๆ เป็นจุดชมวิวที่มองเห็นภูเขาสุดลูกหูลูกตา สวยงามชุ่มฉ่ำ ฮีลใจได้ดีมากๆเลย เราก็แวะถ่ายรูปกันสักหน่อย
อ้าว เป็นไง มุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ข้างหลังเราตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดชมวิวเหยียบเมคาค่ะ เส้นทางที่เดินทางจากอำเภอสะเมิงไปอำเภอกัลยาณิวัฒนาค่ะ เห็นไหม วิวข้างทางสวยมาก จากตัวอำเภอสะเมิงมาที่จุดชมวิวตรงนี้นะ ก็ขับรถไกลเอาเรื่องอยู่นะคะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆ แล้วก็เส้นทางก็จะเป็นทางชัน แต่วิวข้างทางคือสวยมากเลยค่ะ เป็นแบบ ป่าสนตลอดสองข้างทาง เห็นวิวภูเขาสลับซับซ้อน แล้วก็ดูวิวพาโนรามามากๆ โคตรดีเลย หายเหนื่อย ไป พักหายเหนื่อยแล้วก็ ไปกันต่อ
ออกเดินทางกันต่อบนถนนหมายเลข หนึ่งสามสี่เก้า จากจุดชมวิวมุ่งหน้าไปยังจุดกางเต็นท์ป่าสนวัดจันทร์ เส้นทางก็คดเคี้ยวพอประมาณค่ะ โดยก่อนที่จะถึงก็จะผ่านชุมชนวัดจันทร์ เราแวะซื้อน้ำแข็งเครื่องดื่มที่ร้านค้าชุมชน แล้วก็ไปต่อกันอีก สี่ กิโลเมตรเท่านั้น ในที่สุดเราก็มาถึง จุดกางเต็นท์ของเราในวันนี้ ป่าสนวัดจันทร์ พอมาถึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายขับตรงเข้ามาด้านในสุดมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เพื่อที่จะมาลงทะเบียนจุดกางเต็นท์ของเราค่ะ ค่าบริการของที่นี่จะคิดเป็นหัวค่ะ หัวละ หนึ่งร้อย บาทต่อคืน ที่นี่ไม่มีจุดต่อไฟสำหรับลากมาใช้ในเต็นท์นะคะ นักท่องเที่ยวจะต้องมี power bank มาขอชาร์จที่ศูนย์บริการแห่งนี้ค่ะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว นักท่องเที่ยวสามารถขับรถไปยังลานกางเต็นท์เพื่อนำอุปกรณ์สัมภาระลงไปจุดกางเต็นท์ใกล้ๆได้เลย ที่นี่ไม่มีรถเข็นให้บริการนะคะ เมื่อนำอุปกรณ์ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ย้ายรถนำไปจอดที่จุดจอดรถลานจอดรถด้านล่างแทนค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้เรามาถึงจุดกางเต็นท์ป่าสนวัดจันทร์ค่ะ อำเภอกัลยาณิวัฒนา กว่าจะมาถึงจะบอกว่าเส้นทางยาวนาน ยาวนานเหลือเกิน แต่เพลินมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวิวสองข้างทางคือแบบมีแต่ป่าเขียวชุ่มชื่น แล้วก็ทางเป็นถนนอย่างดีค่ะ เป็นถนนลาดยาง ก็ไม่แคบนะ ถามว่าชันมากไหมก็ส่วนใหญ่จะเป็นโค้งซะเยอะมากกว่าชันนิดหน่อยเนาะ มีแค่บางช่วงที่ชัน แต่ว่ารถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์หรืออะไรมาได้นะ มาเดินทางไม่ยากค่ะ แค่ว่าใช้เวลานาน สี่ชั่วโมงจากเชียงใหม่ค่ะ เราเลือกมาเส้นทางอำเภอแม่ริม เลี้ยวซ้ายมาทางเดียวกับทางม่อนแจ่มเนาะ เพื่อนๆน่าจะเคยมา แต่ว่าเส้นทางที่มาคือเลยม่อนแจ่มมาไกลมากเลยค่ะ ผ่านอำเภอสะเมิง อำเภอกัลยาณิวัฒนา เส้นทางนี้ก็จะไปถึงอำเภอปาย แล้วก็ ไปจบที่เชียงใหม่เป็นวงกลมได้นะคะ เป็นรูทการท่องเที่ยวโซนอำเภอสะเมิงนั่นเอง จริงๆถ้ามาในช่วงมกราเขาจะมีไร่สตรอเบอรี่ด้วย แต่ว่าช่วงที่เรามาเป็นช่วงกรกฎาคมค่ะ ปลายปลายเดือนเป็นช่วงหน้าฝนก็จะได้เห็นทุ่งนาสีเขียวๆแทน แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มรีวิวจุดกางเต็นท์ที่ป่าสนวัดจันทร์กัน ไปค่ะ โดยที่จุดแรกที่เรายืนตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดทางเข้าเลยค่ะ เป็นป้ายที่อยู่ด้านหน้าสุด ตรงเข้าไปนะคะ ด้านข้างทางนี้ทางถนนก็จะไปที่ จุดเช็คอินอุทยาน ที่นี่นะคะจะมีบ้านพักด้วย แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ด้วยค่ะ แต่วันนี้เราก็จะมารีวิวเฉพาะลานกางเต็นท์แล้วกันเนาะ ซึ่งลานกางเต็นท์ก็อยู่ใกล้ๆกับป้ายตรงนี้แหละ เดินเข้าไปอีกนิดนึง หรือขับรถเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งตรงจุดกางเต็นท์เนี่ยจะเป็นสามจุดหลักๆที่เราเห็นนะคะ ก็คือจุดกางเต็นท์ที่อยู่ด้านหน้าสุดจะเป็นลานโล่งๆเลยค่ะ แบบเหมาะกับการนอนดูดาวมากๆ แล้วก็จุดที่อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นจุดที่เป็นที่นิยมที่สุด เพราะว่าอยู่ตรงองค์พระเนาะ จุดตรงกลางตรงนั้นเนาะ ที่นิยมก็เพราะว่ามันจะอยู่ใกล้กับห้องน้ำ จุดชักล้าง จุดล้างจาน คือก็จะไปรวมกันอยู่ตรง center ซะมากกว่า แต่จริงๆตรงนี้ก็สวยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราพาเดินไปดู จุดกางเต็นท์ที่อยู่ด้านหน้าสุดนะคะ ช่วงที่เรามาเขายังไม่เปิดนะคะ นัก นักท่องเที่ยวก็คือช่วงนี้ยัง ยังน้อยอยู่ เขาจะเปิดน่าจะเป็นช่วงพฤศจิกาธันวาช่วงเทศกาล นี่ค่ะ ช่วงนี้เขาปิดอยู่ แล้วก็เขามีไม้แขวนเอาไว้ว่าห้ามเอารถเข้าเนาะ แต่เข้า เข้าใจนะคะ ว่าช่วงที่เขาเปิดเป็นไฮซีซั่นน่าจะเปิดให้เอารถไปลงของได้ เห็นปะลานใหญ่กว้างใหญ่มากลงได้เป็นแบบ ยี่สิบสามสิบ เต็นท์แบบหืม สุดยอด แล้วก็เห็น เขาเรียกว่าอะไรคะ วิวเปิดแบบนี้เลย แต่ข้อเสียก็คือมันจะร้อนนะคะ ตอนกลางวันน่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกกันไปตรงโซนหน้าองค์พระกันซะส่วนใหญ่ เนี่ยดูดิ เห็นปะ ศูนย์บริการ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งพักทำงานนะคะ จุดชาร์จไฟต่อไฟที่นี่ แล้วก็ชำระค่าบริการที่นี่นะคะ ที่ทำการแล้วก็ที่ลงทะเบียนด้วย อู้ อันนี้ปลั๊กพ่วงเราปะ คือที่เนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ค่ายอื่นเราไม่แน่ใจค่ะ แต่ เอ ไอ เอส ที่เราทุกคนใช้อะ
ทรูไม่มี เช็คแล้ว
ทู ทูไม่มีเลยเหรอ
ทรูไม่มีเลย
<laughs> ก็มาตัดขาดแล้วกันเนาะที่นี่มาปลีกวิเวก มี เอ ไอ เอส มีแต่มามาหายหาย แต่ขึ้นโทรศัพท์มันมีแต่อินเทอร์เน็ตจะช้า
เอเอช
ใช่ ไม่ใช่ สี่จี ห้าจี ค่ะ เป็น Edge อืม ใครจะมาสายโซเชียลก็ ต้องมาขอใช้เจ้าหน้าที่นะคะ เป็น Wi-Fi นี่มีที่น่านั่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆไม่ต้องเอาเต็นท์แบบเต็นท์อะไรเก้าอี้มาเยอะเนี่ย มาขอเขานั่งเนี่ย เฮ้ยมันดีมากเลยอะ เฮ้ยมันได้อยู่ อยู่ต่ออีกคืนไหม <laughs> ทรามภูมิใจนำเสนอบ้านหลังน้อยๆของพวกเรา กางของขนาดนี้อย่างน้อยต้องอยู่สองคืนแล้วเนาะ <laughs> ที่นี่นะคะ ดีอ่ะชอบข้างๆกันเนี่ยก็เป็นแคมป์ไฟเห็นปะ ถ้าแบบช่วงหนาวๆอ่ะ สามารถมาก่อไฟผิง ถ่ายรูปแบบ สวยมากเวอร์ ถัดกันไปตรงนั้นนะคะ นี่ก็เป็นจุด ล้างจาน ใกล้อ่ะ อืมคือใกล้เลยอ่ะ ดูดิ เดินไปแค่นิดเดียว เอาเป็นว่าเดินจากเต็นท์ไปห้องน้ำยี่สิบเก้า คือ <laughs> สบาย ไม่ต้องเดินขึ้นเนินด้วย เห็นปะเดินเป็นทางตรง เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกัน คือจะบอกว่า เราอะดูรีวิวก่อนที่จะมาค่ะ ห้องน้ำเนาะเขาเพิ่งทำใหม่เป็นชักโครก สะดวกสบายดีมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่โซนข้างบนนะ ยังมีโซนข้างล่างอีกค่ะ ซึ่งเป็นห้องน้ำแบบดีทั้งหมดเลย มา มาดูห้องน้ำกัน เอ้ย มาอยู่ห้องน้ำเหรอ นอนไปเลย <laughs> นี่ค่ะห้องน้ำ เข้าไปถ่ายได้ไม่มีคน อันนี้เป็นห้องผู้หญิงค่ะ แล้วก็เป็นห้องคนพิการ ไม่มีน้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆ สุขภัณฑ์เขาก็เปลี่ยนเป็นชักโครกใหม่เอี่ยมเลย แล้วก็ ถ้าโซนนี้นะคะจะมีห้องน้ำแบ่งเป็นชายหญิง ผู้หญิงมีสามห้องด้วยกัน ผู้ชายก็มีสามห้องด้วยกันนะคะ จริงๆ นอกจากโซนที่ข้างบนนะคะ ห้องน้ำเนี่ย เขาจะมีโซนด้านล่างด้วย นะคะ โซนด้านล่าง อาคารนั้นอะอาคารขาวๆที่อยู่ถัดลงไปหน่อยเดียวเองอะแต่จะเป็นทางเนินนะคะ ตรงนั้นห้องน้ำใหญ่ ห้องน้ำข้างล่างจะใหญ่กว่าข้างบน มีเป็นสิบสิบห้องก็ว่าได้ค่ะ แยกเป็นสุขากับห้องอาบน้ำ ไปดูกันไหม นี่นะคะ จุดนี้ก็คือจะอยู่ถัดลงมาจาก ถัดลงมาจากด้านบน ก็จะมีอีกลานกางเต็นท์หนึ่งนะคะ แล้วก็มีแคมป์ไฟอีกจุดหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขาน่าจะปิดให้บริการนะคะ แล้วก็มีที่ ล้างจาน ฝั่งนี้จะเป็นโซนเก่าเนาะ แล้วก็เดินออกมาอีกนิดนึง ข้างล่างตรงนี้ก็สามารถลงเต็นท์ได้เหมือนกันค่ะ นี่ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ ห้องน้ำใหญ่ ใหญ่เลย นี่นะคะ โดยที่ฝั่งนี้นะคะจะเป็นโซนของห้องน้ำผู้หญิง นี่ สะอาดใหม่เอี่ยมมากๆค่ะ มีที่ล้างหน้าทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีห้องสุขา แบบนี้ นะคะ แบบนี้เลย นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ สะอาดดี แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ใครมาหน้าหนาวก็คือต้องรีบอาอาบแต่หัววานเอาเนาะ มีราวตากผ้าอย่างนี้
เสน่ห์ของการมาแคมปิ้งอย่างหนึ่งนั่นก็คือการได้โชว์ฝีมือการทำอาหารนั่นเองค่ะ วันนี้เราทำอาหารง่ายๆ กระเพราไข่ดาว แล้วก็พิซซ่าหน้าแฮมชีส น่ากินมากๆ หลังจากกินมื้อเที่ยงกันอิ่มแล้วเราก็ออกไปเดินเล่นในหมู่บ้านกันค่ะ เราเลือกมาเช็คอินที่วัดจันทร์ เป็นแลนด์มาร์คอย่างหนึ่งที่สำคัญของอำเภอกัลยาณิวัฒนา
หลังจากที่กินมื้อเที่ยงกันเสร็จแล้วเราก็มาเดินเล่นในตัวอำเภอกัลยาณิวัฒนาและจุดที่เราพามาเช็คอินที่แรกนี้ก็คือวิหารแว่นค่ะ หรือว่าวัดจันทร์ นี่อยู่ข้างหลังเราตรงนี้ คือแบบว่าเป็นวิหารที่ไม่เหมือนที่อื่นตรงที่จะเห็นได้ว่าด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนรูปแว่น เหมือนกรอบแว่นดำใช่ไหมคะ
วัดจันทร์แห่งนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มีอายุมากกว่า สามร้อย ปี แต่ตรงวิหารแว่นนี้เพิ่งสร้างมาเมื่อ สี่สิบ ปีโดยชาวกะเหรี่ยงปกากยอ อุโบสถและสถาปัตยกรรมของที่นี่เป็นสไตล์แบบล้านนา สวยงามมากๆค่ะ อำเภอกัลยาณิวัฒนาโอบล้อมไปด้วยภูเขา ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็สงบสุขเงียบสงบมากๆ ที่นี่ไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แต่ว่ามีร้านกาแฟดีๆเด็ดๆที่เราจะมาแนะนำกันชื่อว่าร้านเลอเปลอ เลอเปลอที่แปลว่าอดีตกาล บ้านหลังนี้ถูกสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มีอายุร่วมกว่า ห้าสิบ ปี ปัจจุบันถูกดัดแปลงเป็นร้านกาแฟที่อยู่กลางหมู่บ้านอำเภอกัลยาณิวัฒนา น้องเล่าให้ฟังว่าที่นี่จะเป็นบ้านเก่าของคุณครู ที่เป็นคุณครูอาสาของหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ
เราอยู่กันที่ร้านเลอเปลอ อำเภอกัลยาณิวัฒนาเอง ก็ช่วงบ่ายๆเนาะ อากาศเริ่มร้อนร้อนขึ้นจากเมื่อตอนสายๆ ออกมา ยี่สิบเจ็ด องศา เผื่อใครชอบสไตล์แบบชิลๆ คาเฟ่ที่ลักษณะเหมือน home home cafe ที่นี่นะคะ ก็จะมีกาแฟให้เลือก คั่วกลาง คั่วอ่อน คั่วเข้ม ตามสไตล์ character ที่ชอบ และที่สำคัญเป็นกาแฟที่น้องเขาปลูกเอง คั่วเอง แล้วก็ชงเองค่ะ อร่อย ลองมาชิม ร้านก็ตกแต่งน่ารัก น่ารักมากๆเลย มีแบบเก้าอี้ มี prop ให้ถ่ายรูปแบบได้มุมถ่ายรูปเพียบ ที่สำคัญราคาแก้วละ ห้าสิบบาท ถูกเนาะและจุดสุดท้ายนะคะ ที่อยากจะมาแนะนำก็คือพระธาตุอะไรนะพี่เติ้ล
จะออกไปโขโพอะไรสักอย่างคือแบบชื่อชื่อยากๆอ่ะ
โคโพ โคโพ
เหมือนจะไม่ชัวร์
<laughs> เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เมื่อเรามาเที่ยวกัลยาณิวัฒนา ทางเข้าก็จะเป็นดินแดงนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ชันค่ะ รถเก๋งมาได้ อุ้ยวิวสวย นี่ค่ะ และตรงเดินมาเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีพระธาตุ แล้วก็มี จุดที่เป็นเหมือน ชมวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นชมวิวหมู่บ้านค่ะ ของตัวอำเภอกัลยาณิวัฒนา สวยอ่ะ อย่างกับอยู่ต่างประเทศแน่ดู ว้าว เห็นไหมข้างหลังเรา ว้าว ว้าว แล้วคือ เรามาทุ่งนาแบบ สีเขียวๆกำลังสวยเลยอ่ะ ดี